โค้งสุดท้ายของ Toyota Revo นะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ วันนี้โอจะมาแจ้งแคมเปญพิเศษนะครับ ก่อนที่ Revo นะครับจะเปลี่ยนโฉมนะครับ มีแคมเปญอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างๆจะเป็นตัว Z Edition ตัว Cab Mid นะครับ ตัวนี้นี่จะเป็นตัวท็อปของตัว Z Edition ที่เป็นรุ่น Smart Cab นะครับ มีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ ตามมาดูเลยนะครับ มาดูอย่างแรกนะครับ กระจังหน้านะครับจะเป็นสีเงินเหมือนกันนะครับ ไฟหน้าตัวนี้นะครับ จะเป็นโปรเจคเตอร์เป็นแบบ Light Guiding แล้วนะครับ ส่วนไฟตัดหมอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับสองตัว Z Edition นะครับแต่ยังไม่มีนะครับ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยสามารถติดเพิ่มได้นะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วทั้งหมดนะครับ ถัดมานะครับล้อแม็กนะครับล้อแม็กจะเป็นลายเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Entry หรือตัว Mid นะครับ ยางนะครับ หน้ายางนะครับจะเป็น สอง หนึ่ง ห้า หก ห้า อาร์ สิบหก นะครับ ตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าจะเอาไปแต่งเป็นขอบ สิบแปด นะครับ ก็ยังไม่ล้นซุ้มล้อนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นแบบโครเมียมแล้วนะครับ และมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ มาดูที่มือจับนะครับ มือจับตัวมิดเนี่ยก็จะเป็นแบบโครเมียมแล้วนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังนะครับ ว่าข้างหลังเนี่ยไฟท้ายนะครับ เปลี่ยนไปเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายนะครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ลูกค้าชอบมากเลยนะครับ เพราะว่ามันสวยงามนะครับ แต่ว่ากันชนท้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็จะยังไม่มีนะครับสำหรับตัว Z Edition นะครับ ส่วนมือเปิดฝาท้ายนะครับ จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ติดที่ฝาท้ายด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูภายในนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามา มาดูกันนะครับว่าตัวนี้เนี่ยนะครับ ภายในเป็นยังไงบ้างครับ เริ่มแรกเลยครับจากแผงประตูนะครับ แผงประตูจะตกแต่งด้วยสีเมทัลลิกนะครับ Entry เนี่ยจะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ คอนโซลก็จะตกแต่งแบบสีเมทัลลิกทั้งหมดเลยนะครับ เรียกได้ว่าจะมีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัดเส้นสายให้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับ มีปุ่มปรับไฟสูงต่ำนะครับ ปรับได้ถึง ห้า ระดับนะครับพวงมาลัยตัวนี้นะครับสำหรับตัวมิดเนี่ยจะเป็นแบบ multifunction แล้วนะครับ แล้วก็หุ้มหนังมาด้วยนะครับ ทั้งเป็นปุ่มกดรับสายวางสายนะครับ ฟังเพลงนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับสามารถกดดูเรือนไมล์ข้างหน้าได้นะครับ มาดูที่จอวิทยุนะครับ ตัวนี้เป็นแบบ touch screen นะครับ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ได้ครับ ตัวนี้ แต่ว่าโทรศัพท์บางรุ่นนะครับ ที่ติดตั้งแอปพลิเคชันเนี่ย จะสามารถดู YouTube กับ วิทยุรุ่นนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเอ่อจะเป็นบางบางรุ่นเท่านั้นนะครับ โอเคยทำคลิปไว้ลองไปดูกันนะครับ มาหน่อยนะครับ แอร์นะครับ จะเป็นแบบ manual นะครับ ก็จะมีไล่ฝ้า หน้าด้วยนะครับ ไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลังอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนเกียร์นะครับจะเป็นแบบหุ้มหนัง นะครับ อันนี้คือเป็นแบบ หก เกียร์แล้วนะครับ ปุ่ม Eco Mode กับ Power Mode นะครับ ซึ่งตัว Entry จะไม่มีนะครับ จะมาในของรุ่น Mid แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นดีกว่าครับ ว่าโปรโมชั่นอะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นโดนใจมากเลยครับ เดี๋ยวตามโอมาเลยครับ ก็ได้ดูทั้งภายในและรอบคันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวส่วนโปรโมชั่นเนี่ยนะครับ เป็นโปรโมชั่นที่พิเศษมากๆเลยนะครับสำหรับทางโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยหรือตัวสูงนะครับสำหรับ Revo สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับฟรีดาวน์นะครับ แต่ยังไม่พอนะครับฟรีดาวน์แล้วเนี่ยทางโอนะครับออกค่างวดรถให้ไปเลยนะครับ ทั้งหมด สาม งวดไปเลยนะครับ ขับกันยาวๆไปเลย เก้าสิบ วันนะครับ เราเนี่ยจะเป็นคนจ่ายค่างวดให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับ เงื่อนไขนะครับ ขอให้ลูกค้านะครับ เป็นลูกค้าที่เคยมีรถยนต์มาก่อนนะครับ ผ่อนมาแล้วเกิน สอง ปีนะครับ ไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะครับ หรือเป็นรถคันแรกนะครับ แต่เป็นพนักงานบริษัทนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ สามารถเอามา เอ่อทำเป็นฟรีดาวน์ไม่ค้ำได้นะครับ ส่วนพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจอยากออกรถไปทำมาหากินนะครับ หรือเป็นรถคันแรกนะครับ แต่ว่าอยากได้แคมเปญนี้นะครับ ลองติดต่อสอบถามโอเข้ามานะครับ โอจะทำให้ความฝันของทุกท่านเป็นจริงนะครับ ยังไงนะครับ ลองติดต่อเข้ามาช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าใครนะครับมีปัญหาสามารถปรึกษาได้หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ยังไงนะครับโอขอฝากช่องนะครับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ แล้วก็ตากล้องนะครับโตโยต้าออนแอร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปถัดๆไปและโปรโมชั่นใหม่ๆนะครับ รอชมของดี อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ